เฮ้ยผมจะใจแล้วก็แกตะพิงนะครับช่วงนี้อยู่ใน
เฮ้ยเฮ้ย
สวัสดีครับผมกระพิงหรือว่าซูนามอนบอกของทุกคนนั่นเอง
เดี๋ยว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 
ตีผมเหรอ ตีผมเหรอ อ้าว
ปิ้งปิ้งพอดี
อืม กูดา ไอ้สลัดตัวนี้แหละ
โมจิและจำทาน
ใช่อ่ะ
เออเออเออ
โออไอโออไอเอา
โอ้ยเคออติก
โอ๊ยโอ๊ยอ้าวไม่โดนเฉยเลย
โมจิและจำทาน ว่าโมจิมันบั๊กหรือว่าไอเนี่ยมันไม่ไปมันกระสุนไม่ไม่ออก
ฮีโร่ อ้าวไม่โดน
มันยังอยู่แค่ข้างหน้า
โอ้น็อกแบ็ค คือมา
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เนี่ยผา
อะไรพี่
โอ้ย มันมีหมัดอยู่หมัดหนึ่งที่เราต้องใช้ความคิดแล้วก็จังหวะหาโอกาสจังหวะติด ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง วินาที ขอบคุณนะ
<laughs> ทำอะไรพี่ทำอะไรทำอะไรทำอะไรหืม
นิดเดียวนิดเดียวเท่านั้นนิดเดียว อ้าว
โหลโหล
ขึ้นมาข้างบนแล้ว
โอ้เออเออเออ บ้า
อย่าบอกว่าพี่
บ้านะ
อย่าบอกว่าพี่เบียร์เตีย พี่กว่าจะติดไปแล้วเหรอ
อ้าว ไม่ได้ใช้
อ๋ออ๋อนึกว่ากดจะตีไปแล้วผมก็ ผมก็เงียบเลย
ยังไม่ได้ใช้เลยอะไรวะเนี่ย ยังไม่ได้ใช้เลยผา
โทษทีพี่ถ้าผมกดอติผมคุมไม่อยู่
เฮ้ยจุดเด่นของเกมนี้มันต้องทำอันนี้ตาอันนี้กัน ตาตาอาณาเขตกัน
อ๋อ
เออมันถึงจะมันถ้าเกิดจะอัดคลิปนะอ้าว
โอเคพี่
อ้าวกดผิด อืม
กูมั่วแล้วตอนนี้กูเล่นไม่เป็นกูมั่วแล้ว
โอ้
ลองเล่นเล่นดูเพื่อนเดี๋ยวก็เดี๋ยวก็ชิน
ไม่อะมันมันดูยากกว่าแบบอื่นๆเยอะเลยอะ
อ๋อ
โอ้ยโอ้ย
โอ้ยเฮ้ยฟัง
โอ้ยเอา
อ๋ออ๋อ
เอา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  ลงมาอยู่ข้างล่างไง
เมื่อกี้ก็ตีโดนไม่ใช่เหรอวะงง
โคคุเซน
เอ้ากูลงมาชิบูย่าอีกแล้ว
อ้าว
เวน
อ้าวโอเคงั้นลงไปด้วยไป
ถามมาดิ
เออ
มานี่
โอ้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 โห
ฮิโร่
โอ้โหโอ้โห
โอ้
อืมขับไปไกลๆอย่าบอกพี่
เย้
<laughs> ทำอะไรนะพี่
โคคุเซนเอาไม่ติด
จำได้จำได้มันมีค่าท่าเคาน์เตอร์กดตัวอะไรนะที่
กดสี่
กด เขา
เอ้ยกด R กด R
อ๋อโอเคโอเค
อ้าวเอาไม่ทันไม่ทันใครไม่บอกพี่เลย
ไม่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 เป็นไรพี่ ไม่เป็นไรพี่ผมแค่อยากรู้เฉยๆอืม
เพราะ อ้าวอ้าวตายเลย
ตัวลอยกับพื้น หน้าหนึ่งกูต้องโหนโหนตะลิงไปแล้วตื้อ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  พี่ผมมาละ
เห็นมาแต่ไกลเลย
ผมคือพับจีพีไฟ
พับจีเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่เลย
บาบาจี้โมบายอะพี่
โฮคุเซนนี่ไงโฮคุเซน
โอ้ โอ้ทุ่ง
เอาลงไปนู่นเลย
ทุ่งอีกอะ
ลงมาด้วย
อ้าว
อ๋อ
อืม
อืม
เอาเอา
โอ้ เอากดผิด
เอา
อืม
เอาโอ้โอ
มาดิ
้
ไปไหนอุ้ย โอ้
อืม
ฮิโร่
คีรุ
เฮ้ย อ้าว
อืม ผมเป็นท่าแกร็บอืม
อ๋อ อ๋อ
อืม ได้เวลาของโบโซแล้ว
อ๋อ
โอ้ย
มานี่เฮ้ย
โอ้ย
โอ้ติดกำแพง
อืม
โอ้
อืม โอ้โหโอ้ยโอ้ย
โอ้ย อุ้ยจังหวะเนี้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้โห
ตัวกูแห้งไง ตัวกูแห้งไง เย
อืม้อาศัยจังหวะไกลทำไปเลย
ปุ้ม
อ้าว เฮ้ยวางแผนทำอะไร
แล้วเหลี่ยม
อืมอืมทำอะไรมาดิ
โอ้ย โอ้ย
เยดู
โอ้ย
อ้าว
อะไรพี่ อะไร
อ้าวเอายังจะโดนโอ้ จะสู้กันเลยนี่จริง
โอ้โห
โอ้โห กูจะโชว์ลูกข้างนอกดีกว่า
โอ้โหโอ้โห
ลูกข้างนอกดีกว่า ไอ้หนุ่ยอยู่ไหนอ่ะ
อะไร เอ เอฟ เค แป๊บนึง
อ๋อ
เอาเปลี่ยนคู่เออ ไม่มีทาง
เว้ยอยากจะถึงอยากจะถึง
ไลเซอร์ผมนะมันไกลเป็นอนันต์นะโอ้ย
อันนี้ก็ไกลอยู่เหมือนกัน <chuckles>
โอ้ย อืมกันเลยกันเลย
โยอ่ะ วะ
เอาเอา
ต่อยคว่ำ
เอา
อ๋อเน็ตอ้าว
เอา
อยู่ดีๆเน็ตหลุด เมื่อกี้นี้อยู่ดีๆเน็ตหลุด
โอ้ เอา เอา
อะไรเน็ตหลุด
เมื่อกี้เน็ตหลุดไปช่วงหนึ่ง
อ๋อ
แล้วทำไมตัวโฟกเออไม่ใช่ทำไมตัวโคกเป็นน้ำแข็งอะเห็นพี่เห็นเป็นน้ำแข็งอะ
ก็ตะกี้ผมใช้เคาน์เตอร์พี่
อ๋อ
ไม่โดน ตุ้ม โอ้โหแกร็บไม่ได้
โอ้ยไม่โดน
ไม่โดน
อะ
เอา
โอ้
สรุปตีใครเป็นใคร โอ้โอ้
มาไอ้ทำไม
โอ้โหโอ้โห กระเด็นมาชิบูย่าอีก
ไปไหน ไปไหนแล้วน่ะ
มาชิบูย่าพี่
<laughs>
เอ้านี่คืออยู่ชิบูย่า
สุคุนะตอนสุคุนะมันตอนใช้แบ็คแฟตนี่โคตรเท่เลยอะแต่ละรอบอะ เนี่ยอย่างเงี้ย เอาไม่ติด <laughs> โอ้ย โอ้
ไม่ติดไม่เป็นไรพี่
เออ
เอ้ากดไม่ทัน
เอากดผิด
โอ้โหโอ้โห โอ้โห
ดีมาได้ โอ้โอ้อะไรโอ้มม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 
โอ้โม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 ไอ้เหี้ยโอ้โหโอ้โหหลบได้
อืม
อืม
โอ้ย
อื
อืม
ม
อ
โอื
ม
มาดิพี่
โอ้ยเอาเลยเหรอ
อืมมาดิ
กลางอาณาเขต
เอาเฮ้ย อืมรีบไปให้ไกล
อืมอืม
ไอ้เหี้ยเอ้ย
อุ้ย
อืม
เอ่อทุกคน เอ่อถ้าทุกคนกลางถ้าทุกคนคลายอาณาเขตออกแล้วก็มีบาดาระรออยู่ข้างนอกนะเขาแปลง
อืม
โอ้โห
ร่างแล้วด้วย
เอาให้ตายกันโอ้โห
อืม <laughs> หมูได้ด้วย
อืม ตัวแห้งเลย
โอ้โห
ตัวแห้งเลย
ปิดอาณาเขต ฟูก อ้าวใครทำอะไรตรงนั้นเฮ้ย
<laughs> มาแล้วสปอนเลยบน
อุ้ย โอ้โห โอ้โหกูตกมาชิบูย่าอีก
เอา
กดตอนเอาเฮ้ย
เฮ้ยจะชนะกันเหรอ เฮ้ย เฮ้ย
อุ้ย
ยา
โอ้
ไม่โดนทั้งนั้นนี่ไม่โดนอะไรทั้งนั้น
Stay away
โอ้โหมันอมตะ <laughs> มันอมตะ
ไอ้เหี้ย Where you go I go What you see I see I have to never been me without that
โอ้ยพัดกันไป
ฮัลโหล
security On your loving arm Give me that somehow Put your hand in my hand
อะไรหมดเลยวะเนี่ย หนึ่งมาอยู่ตรงนั้นกูมา เฮ้ยโอ้
อุ้ม วิ่งดูดเลือดได้แล้ว
เฮ้อะ
โอ้ยมันกระตกนั้น ทำไม่เล่นไป
เออ เว้ย
โอ้โห
อ้าวไม่ถึง
ไอ้สลัด
เฮ้ยพี่อยากอาณาเขตต้านกันสี่คนอ่ะ
เอาเดี๋ยวพี่
น่าจะ แบบแปลงร่างพร้อมกันอ่ะเออ
ได้เลยพี่ มันสุ่มมันสุ่มแรนดอมให้กดตรงไหนบ้างวะพี่ไอตัวตั้นเตะ
เอากดผิด ไม่ไม่ไม่มัน space spacebar ตัวเดียวเลย
อ๋อ
โอ้ เนี่ยมันสุโคนะมันทำ finisher มาใหม่อ่ะท่าหนึ่ง เนี่ยโคตรเท่เฮีย
โอ้ย
ประกาศอ้าวเมื่อกี้สั่งว่าทำเสียสมาธิแอะ
โอ้โอ้โอ้ อื้อหือ
เออ
อืม
โอ้
อืม
มานี่
บอกเลยผู้ใช้คุณใส่ไม่สามารถหยุดไม่สามารถทำอะไรกับผู้หยุดเวลาได้หรอก
ใช่เหรอ
พี่ที่พี่จะรีบกดทำไมผมยังไม่ได้เลย โอ้โห
โอ๊ย
โอ้โหโอ้โห
ไม่เป็นไรพี่กดพี่เก็บไว้
อืม
แล้วกูหา มันอยู่ไหนวะ
โหดสลิงแล้ว ต้องหาจุดโหดสลิงแล้ว อะไรวะ missing shut the fuck up เออ
เฮ้ย
<laughs>
อุ้ม
กลางอนา
อ๋ออ๋อ โอเค
ออกไม่ได้
เฮ้ยมันทำลายอาณาเขตได้ป่ะพี่
อื้อ
เอ้ยได้นี่วะ
ได้ แต่ผ่าจะเข้ามาจริงเหรอ
ไม่เป็นไรพี่เข้า เข้าช่วงกลางเกมแล้วนะไม่น่ากลัวเท่าไหร่ อืม อืม บอกแล้ว ว่าพี่อะว่าพี่อะเออ
นี่ไงนี่ไง
ว่าพี่อะชนะอยู่เลย
นี่อ่ะ <laughs> คาที่เลย
<laughs>
ไปนู่น
สม
บังอาจมากเข้ามาในอาณาเขตของข้า แล้วนี่ไงตัวใครเนี่ย
กูอยู่ในดิน
อืม สวัสดีพี่ผมลงมาแล้ว
มึงเก่งมึงช่าง เย่อหยิ่งยังไงอืม
โอ้
เดี๋ยวไม่กลัวตาย
โอ้โห
อ้าว
ไปคุยกับเขา โอ้โห
โอ้โอ้
โอ้โห
โหอะไรมั่งวะเนี่ย อ้าว ออกตายเฉยอย่างเงี้ย
อุ้ม
หน่อยหลัง
ไม่ใช่หลังแก
อ้าวไม่อ้าว โอเค
โอ้ย
เอ้ากำลังจะใช้ท่าแล้ว
เอา เอาเอา
มี
โอ้โห
โอ้โหประกายทมินโดนใครบ้างไม่รู้
พี่อย่าฟันผมพี่โอ้โห
โอ้โห
โอ้โหผมมองไม่เห็นเลยพี่
โอ้ยแล้ว
เอาเอากูไม่ได้ตายด้วยว่ะกูติดบั๊กอ๋อนี่
เอาอะไรบ้างวะ
เชี่ย พี่หนุ่ยพี่หนุ่ยไม่ได้ใช้อิซิโกะพี่หนุ่ยใช้เคซี่เดมอน พี่เขาฝังกูเข้ากำแพงเลยตะเกีย
โอเคโอ้ จะสู้ข้าง อยากรู้เป็นอะไรกับข้างล่างอะทำไมไม่สู้ข้างบนเลยวะ
ชอบที่แคบ <chuckles> ชอบที่แคบ
คือ เขาเรียกว่าชิบุย่าความตายอะพี่
โอเค เออ โอเคหมดพร้อมละโอ้
ยังไม่พร้อม
โอ้
ตีใครไม่ค่อยโดนก็เลยไม่ได้
โอ้โอ้ โอ้โอ้
อุ้ยนี่ไง
โอ้โห
เงียบ
เอสลัดย่างจ้าเอสลัดย่าง โบโซย่าง
เอ้า อ้าว อ้าว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ อุ้ยมี finisher ด้วยเหรอโอ้
ทุกคนพร้อมหรือยังอะ
โอ้โห
โอ้ โห
ยังไม่พร้อมเหลือครึ่งหนึ่ง
เพิ่งรู้ว่าเพิ่งรู้ว่ามี finisher ด้วย มาตรงกลาง map ก็ได้มา
เหลือครึ่งหนึ่ง แย่น้อย ไม่โดนด้วยชีวิตกูมึงความแม่นระดับศูนย์เปอร์เซ็นต์
<laughs> คอมมันโบกหนึ่ง <laughs> โอ้ย ดูสิผมเต้นพร้อมกับสแตนด้วยอะพี่ อืม เอา
เอ้า
โทษโทษโทษพี่พี่โทษโทษโทษ มีท่าดูดเลือดปะ
เม ยังไม่ติดกดไม่ติดกดไม่ทัน
เออโอเค อ๋อมันฮิวเองนี่ว่ะโอเค แล้วน้องโคกน้องน้องโคกพร้อมแล้วใช่ไหมพี่
เซไม่ยอมกลับ พร้อมแล้ว
อ๋อ
อยากลองมาดาร่าแต่ว่ายังไม่ได้ยังไม่ได้ซื้อ
นี่ยัง
Early Access อะ มี Robux เหลือไหมโคกส่งให้พี่ที
โฟกหรือโคกพี่
<laughs> โคก
เออ
เออชื่อเท่ป่ะ
ใช่ชื่อเท่
<laughs>
<coughs> ผมว่าไอ้โฟกแหละ โอ้โห
จะได้ละ
ก็สู้มันปกติเดี๋ยวเดี๋ยวเราก็ต้องไอ้นี่กันก่อนสู้ปกติก่อนแล้วเห็นใครเปิดปุ๊บก็เปิดตามกันให้หมดเลย
โอเคพี่
เปิดโหมดอ่ะไม่ถึงเปิดโหมดอ่ะโอเค มา อืม ไปโน่น
โอ้ย อีโอ้ย
ถัง
ฮะ
อืม
ยังไง
เอ้ย
โอ้ย
อ้าวยังอยู่ข้างในอยู่เลย
โอ้
อืม ปิวคู่ โอ้ย
อุ้ยเกือบลงชิบูย่าแล้วไง
<laughs> ชิวใหญ่ความตาย
โอ้โอ้ อืม ไหวเผา
พี่หนุ่ยพร้อมแล้วใช่ไหม
แบบไหม
ไม่ไม่ไม่พี่ก็เดี๋ยวอ๋อเอาเปิดโปรแกรมอัดเจอโอเคพี่รอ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 ได้
เปิดโปรแกรมอัด
โอ้ยกดไม่ทัน
เอ้า อื้อหือ
โคตรชอบท่านี้เลย
เหี้ย
<laughs> ลองกดกันดูผา อยากรู้ว่าจะกันได้ปะ
โอ้โหประกาศกันไม่ได้วะ
โอ้
โดดเลือดหน่อย
สามตัวร้าย ระดับไอ้นี่เลยนี่หว่า ระดับหมอลำ
ใช่สามตัวร้ายระดับหมอลำพร้อมกับพระเอกหนึ่งตัว
ตัวประกอบหนึ่งตัว
เออตัวประกอบมากกว่าเออ
ตัวประกอบหัวส้มหนึ่งตัว
โปรแกรมหัวส้มหนึ่งตัวโอเคพร้อมแล้ว
เออ
โอเคมามาลอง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 
แทงเลยเอ้า
รอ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  มา อันตีนะหนึ่งสองสาม กลางอาณาเขต
โอ้โหไม่ได้วะยังไงก็ไม่ได้วะ
ไม่ได้
พี่แม่งมาโคไอสัตว์
เรื่องกับมาโคก็มาแล้ว
มาโค
ไม่ได้มาโค ฟังเสียงที่บอกพี่ก็รู้
โอ้โห
โอ้ย โอ้ยสุสานโออะไรวะเนี่ยสุสานโอ
อ้าวกูค้างเลย
ตายเลย
สุสานโอ
ตายเลย
เอาตายเลย
อ้าว อุ้ยไฟปะทะไฟ
โอ้โห โอ้โห
ไฟปะทะไฟ
อืม
โคก โคกจ้า เฮีย
เอาเอาผมไม่ใช่โค้กพี่ผมไม่ใช่โค้ก
โคกตายไปแล้ว
ไม่พี่โค้กยังไม่ตาย น ที่มันโดดดึงดึงอย่างนั้นนะพี่พี่ตีผมไหม
เมื่อเมื่อกี้โคตรมันอ่ะโอ้เมื่อกี้คาถาไฟเจอฟูกายอ่ะอ้าว
โอ้โห เป๋
ผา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 
เออ
ผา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  นี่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  มีอะไรด้วยมีอะไรด้วยอ้าวต่อยมา
พี่พี่ ผมบอกนะ พี่จับศพผมมาไอ้ศพดำๆนั่นนะพี่เอามาต่อยพี่เองนะ กูเดินอย่างนั้นกูก็ไม่รอดหรอก ใครจะรอดไอ้เหี้ย
<laughs>
Everybody ask me how I know. I smiled at them and said she told me so. I know. I know.